มาค่ะ ข้าวมันไก่
อันนี้ของของใครนี่ ไปอ่ะ
อืม
แซ่บโบราณ
อืม
กินอยู่ในโรงพยาบาล อืมอืม อืมน้ำจิ้มอ่ะ ต้องมาอืม
น้ำจิ้มแซ่บ
ครับคุณหนัง
ข้าวมันไก่ในโรงเรียน
อืม
อืม หิว หมูปิ้ง
มึงของเขาสูบอ่ะเนี่ย ไหนวะ
หอนหอน หน้าหนาวร้อน อากาศร้อนๆยามกลางคืนแบบ อากาศเย็น ยามเย็นอากาศร้อน ข้าวมันไก่รวม
เดี๋ยวไล่ก็เลยได้ก่อน
อืม
เดี๋ยวไล่ตรงนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวไล่ก็ตรงนี้เนาะ ยันเข้า ยันเขาแม่สิ ไปกินกับเขามันไกลสิ
ปลาส้ม
ช่วงว่าแบบว่า
เดี๋ยว
เสียการพูดเป็นด่าเลย
โอ้สิเขาเลยจ้าคน คนกับผมพักนะ แล้วก็เศร้าว่ากินฟ้ามันกินบ้าน ที่พอดคนกับผมพัก กินบ่ได้เด็ดคนผู้ใดเฮ็ด
น้ำจิ้มแซ่บเลย
เขาเขาเหมือนอยู่เนาะ
อืม ข้าวกับบ่แข็ง
ไอ้ที่หมา
กินมาเย้
ไอติมมา
เราไม่ได้ยินแล้ว เอาเอาไหนเอาไหน
อ่านบ่ได้เลยไอติม
ช็อกโกแลตไม่
เอามันบ่ เขาบ่สูงเนี่ย เป็นสั้น
อิ่ม
กินกับเสาตัวเนาะ
อิ่มพอดีเลยจานละ ยี่สิบห้าบาท ในโรงเรียนนะ
กินกับเสาตัวเนาะ
ในโรงเรียนจะราคานี้
กินคือบ่เสาบัดนี้
ยี่สิบห้าบาท อืม
เป็นห้าสิบบาทก็พอดีมั้ง
จานละยี่สิบห้า ในโรงเรียน อิ่ม บ๊ายบายค่ะ